สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่าน FC เก่า FC ใหม่เนาะพี่น้องจ๋าพี่น้องขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะพี่น้องจ๋าพี่ใจจะพามาสรุป5ลาวนะคะของวันที่7กันเนาะโอเคสรุปกันเลยพี่น้องจ๋าสำหรับลาวสตาร์ผลที่ออก74827นะคะพี่น้องจ๋า27พี่ใจบอกเลยว่าให้จับคู่ข้างบนได้เลยนะคะก็จะมาในตัวกลับที่72ด้วยนะเด่น7เนาะแล้วก็ตัวจับคู่ข้างบน72นะคะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็เข้าเนาะสำหรับ48นี่ถ้าใครชอบ4นะคะพี่น้องก็จะไปเป็นตัวนี้นะ48นี่4ก็มีนะคะในนี้นะคะพี่น้องแล้วก็เข้าที่เด่น8วิ่งรูด8เนาะต่อไปลาวสามัคคีค่ะพี่น้องจ๋าลาวสามัคคีผลที่ออก953 29นะคะ3มานะคะในวิ่งรูดนะพี่น้องจ๋า53ก็มาค่ะในตัวเจาะให้ด้วยนะคะ53มานะคะเนี่ยอันนี้เสียดายนะไม่มี3953นะคะพี่น้องไม่งั้นจะได้3ตัวเนาะ29ก็มาเนาะพี่น้องเนาะ29ก็จะมาอยู่ในตัวของชุดข้างบนนะคะนี่ถ้าใครเอานี่ก็92ตัวนี้ค่ะจับคู่ไปตัวนี้เนาะโอเคเราไปต่อของลาว VIP พี่น้องจะลาว VIP ผลที่ออก37243นะคะ72มาอีกแล้วนะคะพี่น้องเข้าตัวอันนี้เข้าตัวตรงนะรอบสตาร์เข้าตัวกลับเนาะพี่น้องจ๋า72ค่ะพี่น้องจ๋าดูพี่ใจเขียน27เราไปฆ่าออกไม่งั้นก็คือจับคู่ได้2เด้งเลยนะคะพี่น้องจ๋าก็ในนี้ก็มีเนาะเข้าวิ่งรูด7ด้วยนะคะ72นะคะพี่น้องจ๋านี่มาอีกแล้ว7227ใช่ไหมตัวกลับแล้วก็ตัวตรงนะคะแล้วก็43มาที่วิ่งรูด4ตัวแทนกับ7ด้วยมาด้วยนะคะ43นะพี่น้องจ๋าเนาะ43มานะคะก็ถ้าเกิดใครชอบ4นะคะระหว่าง7กับนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะคะพี่น้อง43เนาะก็เข้าวิ่งรูดเนาะอันนี้ก็เข้ารูดนะคะพี่น้องจ๋าต่อไปสามัคคี VIP จ้ะพี่น้องจ๋าผลที่ออกนะคะ951 69 51มานะ69มานะคะ69อยู่นี่นะคะพี่น้อง51มา69มานะคะนี่69นะคะ51ก็มานะคะในตัวเด่นเนาะก็เข้าวิ่งรูดที่1ด้วยค่ะพี่น้องจ๋าเข้าวิ่งรูดที่1นะ51แล้วก็69นะคะอันนี้มาในชุดรวมเนาะชุดรวมด้วยตัวเจาะเด่นด้วยนะคะอันนี้นะคะชุดรวมแล้วก็รูดด้วยนะคะสำหรับสตาร์ VIP ผลที่ออก563นะคะ63มีไหม63มีนะคะ เขาวิ่งรูด3ด้วยนะคะ แล้วก็00พี่น้องจ๋า00วันนี้อันนี้ได้2เด้งเลยนะ00แต่00ไม่มีคือหมายถึงว่า00ในชุดรวมไม่มีแต่ได้รูดนะคะ อันนี้รูดนะคะ2เด้ง มีใครได้รูดไหมมีใครได้รูดกับพี่ใจไหมเพราะพี่ใจบอกจะมาเน้นรูดนะ ยินดีกับพี่น้อง FC นะคะที่เข้ามาหยิบจับตัวเลขในวันนี้ปังมากนะคะพี่น้องเราไปต่อของวันที่8นะคะ ก่อนเราจะต่อวันที่8เราก็ต้องมาฟังคำเตือนตามนโยบายของพี่ยูทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 28 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม โอเคพี่น้องจ๋า ไปรับชมกันเลยนะคะสำหรับ วันที่8นะคะพี่ใจให้เด่นอยู่ที่7 8 9นะคะสำหรับตัวเจาะตัวจับคู่นะใช้จับคู่นี่คือพี่ใจ7กับ4 8กับ3 9กับ6นะแล้วพี่ใจก็วางตัวเด่นไว้ให้ เพื่อนๆชื่นชอบตัวนั้นก็หยิบจับเอาไม่ชอบพี่ใจเจาะให้ อันอาจจะหลายตัวนะแล้วก็มาดูตัวเด่น แต่ละรอบด้วยค่ะพี่น้องเอาไปเปรียบเทียบกันได้ค่อยไปจับคู่ข้างบนนะ ค่อยไปจับคู่เปรียบเทียบดูในนี้สามารถจะจับเอากันได้จับคู่นะคะพี่น้องจับคู่2ตัว3ตัวไปเปรียบเทียบดูด้วยเพราะว่าพี่ใจทำหลายคลิปก็เข้าด้วยกันนะส่วนที่ให้จับคู่เนี่ยเขาก็จะจับคู่อย่างนี้แต่พี่ใจก็จะมีจับให้ในนี้ด้วยแล้วพี่น้องสังเกตดูตัวเด่นด้วยนะพี่น้องดูตัวเด่นข้างล่างกับข้างบน แล้วพี่นี่พิจารณาเอา นะคะเพราะว่าส่วนมากบางทีก็จะมาอย่างนี้นะคะบางทีก็จะมาแบบนี้ พี่ใจถึงได้เขียนไว้ให้สำหรับเลขตัวแทน นะคะเลขพี่น้องนะคะ ฝั่งนี้พี่ใจก็จะ แยกเด่นให้คือเน้นรูดนะคะเพราะว่าพี่ใจจะรูดประจำแล้วก็ได้ค่ากับข้าวทุกวัน โอเคพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกับอีกหนึ่งคลิปดีๆกับตัวเลขสวยๆเนาะพี่ใจก็เอามาให้ดูใกล้ๆบางทีอาจจะว่าอยู่ไกลนะคะพี่น้อง เนาะก็เป็นกำลังใจให้พี่ใจด้วยนะคะก่อนออกไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ ฝากติดตามพี่น้องที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะถ้าเกิด พี่น้อง FC ใหม่ที่เข้ามาแล้วพี่ใจยังไม่กลับไปนะพี่น้องจ๋าพี่น้องทักมาอีกทีนะ พี่ใจบอกตรงๆช่วงในงานพี่ใจเยอะไม่มีเวลาไปดูแม้กระทั่งคลิปให้เพื่อนนะคะแต่ว่า พี่ใจอาจจะช้านิดนึงนะอาจจะไปดูช่วยดูให้ช้านิดนึงไม่ว่ากันนะพี่น้องจ๋าก็ขอให้ทุกท่านโชคดีวันนี้เฮงๆปังๆด้วยนะคะ ไม่ได้ลงหาลาวพัฒนาให้ด้วยเพราะว่าไม่ว่างนะคะพี่น้องจ๋าขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ